อยากทำอะไรต้องไปให้สุด โดยเฉพาะการลงทุนทำธุรกิจต่างๆ เมื่อสามารถวางรากฐานได้มั่นคงแข็งแรง ก็ควรที่จะก้าวต่อไปในระดับที่สูงขึ้น อย่าคิดว่าเราทำไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ได้ทำ แนวคิดดีๆเช่นนี้ เราได้มาจากคุณชัยพัฒน์พล เกียรตินิยม หรือคุณย้อยเจ้าของแฟรนไชส์เตี๋ยวเรือต่อชาม ที่เราเชื่อว่าทุกคนรู้จักเป็นอย่างดี เพราะนี่คือแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวที่ก่อตั้งมานานกว่า ยี่สิบสอง ปี ซึ่งผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์มาอย่างโชกโชน และเว็บไซต์ thaifranchisecenter มองว่านี่คืออีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ไม่ใช่แค่ระดับประเทศเท่านั้น แต่ทุกวันนี้เตี๋ยวเรือต่อชามได้ขยายสาขาโกอินเตอร์ไปต่างประเทศ และยังมีแผนที่จะขยายสาขาเพิ่มขึ้นในอีกหลายประเทศ สิ่งที่น่าสนใจคือแนวคิดและวิธีการทำตลาดที่ไม่น่าเชื่อว่าจากก๋วยเตี๋ยวธรรมดาที่เราเห็นจนชินตา จะสามารถเป็นสินค้าที่ดัง ปัง และทำให้คนลงทุนรวยได้ไม่ยาก จากร้านก๋วยเตี๋ยวมีแค่ เจ็ด โต๊ะ สู่แฟรนไชส์ แปดสิบเก้า สาขาทั้งในและต่างประเทศ เราได้พูดคุยกับคุณย้อยถึงจุดเริ่มต้นของเตี๋ยวเรือต่อชาม ทำให้ทราบว่านี่คือธุรกิจที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เริ่มต้นจากการเปิดเป็นซุ้มรถเข็น หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งตอนนั้นให้บริการเพียงแค่ เจ็ด โต๊ะเท่านั้น แต่ปรากฏว่าได้รับความนิยมเกินความคาดหมาย สามารถสร้างผลกำไรได้ หกถึงเจ็ด หมื่นบาทต่อเดือน อย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปี ต่อมากลางปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เตี๋ยวเรือต่อชามได้มีโอกาสเข้าร่วมในงานมหกรรมแก้จน ณ อิมแพคเมืองทองธานี โดยเตี๋ยวเรือต่อชามได้รับความสนใจและมีผู้ติดต่อขอซื้อแฟรนไชส์จำนวนมาก จึงเป็นแนวคิดสู่การขยายแบบแฟรนไชส์ โดยการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านแฟรนไชส์เพื่อให้มาดูระบบทั้งในเรื่องมาตรฐานการผลิต การบริหาร และด้านการตลาด เมื่อทุกอย่างลงตัวแล้วจึงได้จัดตั้งบริษัทเตี๋ยวเรือต่อชามจำกัด เพื่อความคล่องตัวในการดำเนินธุรกิจต่อไป คุณย้อยพูดถึงความนิยมของเตี๋ยวเรือต่อชามที่โตแบบก้าวกระโดดว่า ทุกคนอาจมองว่าก๋วยเตี๋ยวทำไม่ยาก ใครทำอร่อย แต่ความจริงไม่ใช่ หัวใจของก๋วยเตี๋ยวก็คือน้ำซุป คือความกลมกล่อมของวัตถุดิบ กว่าจะมาเป็นเตี๋ยวเรือต่อชาม เราก็ต้องทำหลายครั้งจนมั่นใจว่านี่คือรสชาติที่ดีที่สุด เวลาเสิร์ฟเราจะมีความสุข ถ้าลูกค้าบอกว่าอร่อย ตรงไหนที่ลูกค้าบอกว่าต้องปรับปรุงก็เอามาแก้ไขปัจจุบันเตี๋ยวเรือต่อชาม นอกจากจะกลายเป็นแฟรนไชส์ที่มีคนรู้จักทั่วประเทศ ยังมีสาขาทั่วประเทศกว่า แปดสิบหก แห่ง และมี สาม สาขาในต่างประเทศ รวมเป็น แปดสิบเก้า สาขาที่ยังพร้อมเดินหน้าขยายตลาดในต่างประเทศเพิ่มด้วย จุดเด่นคือน้ำซุปอร่อยจนต้องต่ออีกชาม สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับของเตี๋ยวเรือต่อชาม ที่คุณย้อยบอกว่าที่เด็ดไม่มีใครเหมือน นั่นก็คือน้ำซุปที่เข้มข้นด้วยน้ำซอสและสมุนไพรดีต่อสุขภาพ พร้อมส่วนผสมสมุนไพรทั้งไทยและจีน เมนูเด็ดของร้านเตี๋ยวเรือต่อชาม ได้แก่เกาเหลาบก ราดด้วยน้ำปรุงรสจัดจ้าน และบะหมี่บก ที่เป็นสูตรเฉพาะของร้าน นอกจากนี้ยังมีอีกหลายเมนูที่ลูกค้าได้กินเป็นต้องติดใจ และกลายเป็นที่มาของคำว่าเตี๋ยวเรือต่อชาม เพราะอร่อยจนต้องต่ออีกชามเลย และไม่เพียงแค่นั้น คุณย้อยบอกว่าเราคิดถึงคุณภาพในการขยายแฟรนไชส์เป็นสำคัญ เราต้องการให้ทุกสาขาอร่อยเป็นมาตรฐานเดียวกัน จึงได้คิดน้ำซุปสำเร็จรูปสำหรับใช้ในการทำก๋วยเตี๋ยว เพื่อให้แฟรนไชส์ซีทุกสาขาสามารถทำก๋วยเตี๋ยวได้เป็นรสชาติเดียวกันหมด ซึ่งนอกจากน้ำซุปที่เราพัฒนาขึ้นมาแล้ว ยังมีชุดน้ำซอสสมุนไพรสำหรับทำน้ำซุป พริกปรุงสำเร็จรูปสำหรับใส่ในก๋วยเตี๋ยว พริกน้ำส้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดสำหรับเมนูหมูมะนาว ลูกชิ้นปิ้ง และมีผู้ฝึกสอนการทำในครั้งแรก สาม วัน โดยจะสอนให้กับทุกสาขาจนกว่าจะชำนาญและเข้าใจในวิธีการทำ เพื่อเป็นการควบคุมคุณภาพให้ไปในทิศทางเดียวกันได้ทั้งหมด เปิด สาม สาขาในฮ่องกง และมีแผนขยายสาขาในประเทศจีนด้วย เรียกว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ สมกับที่คุณย้อยบอกว่า คิดจะทำอะไรต้องไปให้สุด เมื่อตลาดในประเทศเริ่มแข็งแรง เตี๋ยวเรือต่อชามได้บุกตลาดต่างประเทศ เปิดสาขา สาม แห่งในฮ่องกง ได้แก่ หนึ่ง เตี๋ยวเรือต่อชาม สาขาคอสเวย์เบย์ สอง เตี๋ยวเรือต่อชาม สาขาจิมซาจุย สาม เตี๋ยวเรือต่อชาม สาขาไทโป นอกจากนี้เตี๋ยวเรือต่อชามยังมีแผนในการขยายตลาดไปยังเซินเจิ้นและมณฑลอื่นๆของประเทศจีน ซึ่งในช่วงนี้ก็ต้องรอดูทิศทางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้แผนการขยายสาขาที่ต้องวางไว้ต้องรอชั่วคราว แต่คุณย้อยบอกว่าเราพร้อมเดินหน้าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมแน่นอน ลงทุน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เปิดร้านได้ทันที แฟรนไชส์เตี๋ยวเรือต่อชามไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเท่านั้น แต่ยังมีลูกชิ้นปิ้ง ให้สามารถเลือกลงทุนได้พร้อมกันด้วย ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยสิ่งที่จะได้รับก็คือ อุปกรณ์มาตรฐานในการดำเนินธุรกิจรวม สามสิบห้า รายการ และวัตถุดิบชุดเริ่มต้นธุรกิจมูลค่า ห้าพัน บาท ฟรีค่าขนส่งอุปกรณ์ชุดมาตรฐานทั่วประเทศ มีการอบรมการเตรียมการ การทำก๋วยเตี๋ยวและรายการอาหารอื่นๆของเตี๋ยวเรือต่อชาม เคล็ดลับและเทคนิคต่างๆ ทั้งในภาคทฤษฎีและปฏิบัติ การบริหารร้านเบื้องต้น จนสามารถประกอบกิจการได้ พร้อมผู้ฝึกสอนณที่ทำเลค้าขายของลูกค้า จำหน่ายและจัดส่งวัตถุดิบซึ่งบริษัทเป็นผู้ผลิตเอง เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานของเตี๋ยวเรือต่อชาม ให้ในราคาที่เหมาะสมและยุติธรรม ทั้งนี้ค่าแฟรนไชส์ไม่รวมค่าตกแต่งสถานที่ โดยอุปกรณ์มาตรฐานที่จะได้รับเช่น ป้ายเตี๋ยวเรือต่อชาม ตู้กระจก เคาน์เตอร์ก๋วยเตี๋ยว ชุดโต๊ะและเก้าอี้ เจ็ด ชุด ชุดพวงเครื่องปรุง ชามตราไก่ หก นิ้ว เก้าสิบหก ใบ ชามตราไก่ เจ็ด นิ้ว ยี่สิบสี่ ใบ ชุดเตาพร้อมสายแก๊ส และยังฟรีวัตถุดิบมูลค่ากว่า ห้าพัน บาท ทั้งนี้คุณย้อยบอกว่าราคาของเตี๋ยวเรือต่อชามอยู่ที่ สิบห้า ไปจนถึง สี่สิบ บาทตามขนาด ไม่ได้กำหนดราคาตายตัว ขึ้นอยู่กับต้นทุนของแฟรนไชส์ซี ทั้งเรื่องของทำเลที่ตั้ง ค่าเช่าพื้นที่ กลุ่มผู้บริโภค ซึ่งบางพื้นที่อยู่ในแหล่งที่ค่าครองชีพสูง อาจจะขายได้ในราคา ยี่สิบ ไปจนถึง สี่สิบห้า บาท แต่ขอแค่ให้มีใจรักในการขาย มีความขยันตั้งใจทำจริง เตี๋ยวเรือต่อชาม สามารถสร้างรายได้ดีๆให้กับทุกคนได้แน่ซึ่งตัวของคุณย้อยเองก็ได้พิสูจน์มาแล้ว และจากร้านรถเข็นธรรมดาได้กลายมาเป็นสุดยอดแฟรนไชส์ที่สามารถขยายสาขาทั้งในประเทศและต่างประเทศ สิ่งที่เตี๋ยวเรือต่อชามต้องการจะสื่อถึงผู้ลงทุนคือ คนลงทุนไม่จำเป็นต้องเริ่มจากศูนย์ ไม่จำเป็นต้องลองผิดลองถูก แค่ทำตามระบบของเตี๋ยวเรือต่อชาม ก็สามารถสร้างธุรกิจที่ดีได้ แม้ในภาวะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เตี๋ยวเรือต่อชามก็พัฒนาจากหน้าร้านไปสู่ระบบฟู้ดเดลิเวอรี่ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงประสบการณ์และความชำนาญในการทำธุรกิจ ที่ผู้ลงทุนทุกคนจะเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน โตไปด้วยกัน ได้กำไรไปด้วยกัน ขอแค่ขยันและตั้งใจทำจริงเท่านั้น สนใจลงทุนแฟรนไชส์เตี๋ยวเรือต่อชามโทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ หก เก้า แปด เก้า แปด
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ